ทั้งหมด กลับหลังหัน พี่น้องทุกท่าน พี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือเสื้อ วัดเสาเดียวของสระบุรี จัดทำโดยฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนาก็คือเสียหนูเรานี่แหละครับ เสียหนูยอมรับเลยเรื่องไอเดียจะมีความคิดเรื่องนี้ดีมากเลยพบกันอ้าวกลับหน้ามา พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ สิบ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วครับวันนี้ เรามาออกคลิปเพื่อให้พี่น้องเราทราบว่า พิธี วางผัง เพื่อจะสร้างจัวหมดโกดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รออย่างเดียวคือรอแม็กแบ็คโฮมาแล้วก็ปั่นจันมาตอกเพื่อจะเคลียร์หน้างานแล้วก็จะได้ตั้งเสาเอกในวัน อาทิตย์ที่เจ็ด ธันวาคม วันนี้ พี่ประพันธ์ ก็ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามได้มาร่วมกิจกรรมนานๆพี่ประพันธ์จะได้ออกสื่อที่หนึ่งผมก็เลยขอโอกาส ถาม พี่ประพันธ์ก่อนเลยมีความรู้สึกอย่างไงบ้างครับที่ คณะกรรมการของเราโดยเฉพาะหนูนี่ได้สร้าง จัวหมดโกดบริจาคปกติจัวหมดโกดนี่จะกว้างสามคูณสาม แต่อันนี้นี่กว้างหกคูณหก วัดตั้งแต่ ฐานรากจนถึง หลังคานี่ สิบห้าเมตรผมคุยกับพี่ตุ้ยแล้วแกบอกว่าต้องใช้สูงถึงสิบห้าเมตรผมก็เลยขออนุญาตถามพี่ประพันธ์ในฐานะที่เป็นผู้รู้เรื่อง วัฒนธรรมของเรามีความเห็นบ้างอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือจั่วหมดโกดหรือว่าวัดเสาเดียวนี้คือเป็นศิลปะ ของประเทศเวียดนามเป็นเอกลักษณ์ของสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมเวียดนามไปไหนเราเราเห็นจั่วหมดโกดหรือวัดเสาเดียวเราก็นึกถึงว่า สัญลักษณ์ของประเทศเวียดนาม มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ผู้คนนับถือผู้บ้านผู้เมือง ฉะนั้น ประชาชนหรือแขกบ้านแขกเมืองมาประเทศเวียดนามอันแรกคือ
โอ้ได้เลย
เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์แล้วก็มาแวะที่จั่วหมดโกดหรือวัดเสาเดียว วันนี้ สมาคม ส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดไอ ไทยเวียดนาม ได้จัดสร้างจั่วหมดโกดวันนี้ ต้องขอขอบคุณเซียนุ แล้วก็ปู่ตุยปู่ตุ๋ย เป็นสองผู้ เริ่มริเริ่มการก่อสร้างแล้วก็เป็นผู้ออกทุนจัดสร้าง อันนี้เพื่อเป็น ศิลปวัฒนธรรม ของเราว่าอยู่จะได้เป็นสัญลักษณ์ของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามวันนี้ วันนี้ฉะนั้นเมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมเราจะมามีมีวิธีวางศิลาฤกษ์แล้วก็จะสร้าง วันนั้นขอเชิญชวนพี่น้องลูกหลานลูกหลานบักโฮลูกหลาน ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามทุกคนมาร่วมทำบุญและร่วมเป็นสิริมงคลในวันวางศิลาฤกษ์วันนั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมในงานวันในหน้าโอกาสนี้ด้วยล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ
อ่าพี่ประพันธ์มาแล้วทีนี้
พูดอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมี
เนี่ยมอบให้อาร์นี่อยู่แล้ว
แนะนำตัวนิดนึงก็ได้